สวัสดีครับแฟนๆ What Car Thailand ทุกท่านวันนี้ผมประกาศิตนะครับพาท่านผู้ชม มาชมรถยนต์ Mazda CX-8 ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ในวันนี้นะครับแล้วรุ่นนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจทางเราเองนะครับ What Car เนี่ยเห็นว่ารถยนต์ในรุ่นนี้ของ Mazda CX-8 เนี่ยมีความคุ้มค่าน่าสนใจมีความน่าสนใจอะไรบ้างและมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมทั้งภายนอกและภายใน เครื่องยนต์ของรุ่นนี้นะครับก็คือเครื่องยนต์ สองจุดห้า จี นะครับมีแรงม้าทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าแรงบิดทั้งหมด สองร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตรซึ่งตัวนี้มันมีจุดเด่นในเรื่องของความประหยัดน้ำมันที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สามารถขับได้ถึง สิบสามจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้คันใหญ่ๆอย่างนี้นะตาม Eco Sticker แต่ถ้าขับจริงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาชมกันที่กระจังด้านหน้าเลยนะที่เขาบอกว่ามีความเปลี่ยนแปลงหลักๆเนี่ยที่เห็นโดดเด่นชัดเจนจากรุ่นก่อนหน้าซึ่งรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นกระจังแบบที่ว่าไม่ใช่เป็นตัวโครเมียมยาวๆแล้วนะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นกระจังแบบใหม่ของเขานะครับก็คือจะเป็นเส้นสายแบบสามมิติลายสีดำนะแล้วก็เช่นเคยครับโดดเด่นด้วย โครเมียมด้านหน้าที่เป็นรูปจมูกเสือของเขาในการออกแบบแบบโคโดดีไซน์ด้านหน้าของเขานะครับเป็นโลโก้ Mazda ขนาดใหญ่ซึ่งตัวเนี้ยเขาบอกว่าซ่อนเทคโนโลยีในเรื่องของเรดาร์ Cruise Control ที่มาแบบใหม่แล้วนะก็คือชะลอ ช้าจนถึงจุดหยุดนิ่งอันนี้คือครั้งแรกในรถยนต์ Mazda ซึ่งเขาบอกว่าเหมือนกับรถยนต์ยุโรปแล้วตัวนี้ความละเอียดความ smooth ในการเบรกตัวนี้ เขาบอกว่าพัฒนาดีขึ้นกว่าเดิมเดี๋ยวครั้งหน้าเราไปลองกันแล้วก็มีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม สี่จุดด้วยกันนะครับแล้วก็ จะแตกต่างจากรุ่นท็อปก็คือเขาไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ เรามาชม ตัวนี้เลยครับ นี่ครับไฟด้านหน้านี่ซึ่งเป็นสไตล์ของ Mazda นะเป็น Daytime Running เนี่ยนะครับท่านผู้ชมแบบกลมๆและแบบที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนลูกกระบอกสูบนะครับเป็นเหมือนดวงตาของเสือ นั่นเองตัวนี้นะสวยนะเป็น แอล อี ดี เต็มระบบไฟแบบ Adaptive นะครับท่านผู้ชมก็คือสามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติแล้วก็เคลื่อนไฟตามพวงมาลัยเลี้ยวให้ด้วยตัวนี้ ถือว่าดีครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ล้อแม็กท่านผู้ชม นี่นะครับก็รายละเอียดกันนิดนึงนะครับ แม็กของเขานะตัวนี้ ขนาด สิบเก้า นิ้วเนี่ยสอง สอง ห้า หก สิบห้า สอง สอง ห้า ห้า สิบห้า อาร์ สิบเก้า เนี่ยท่านผู้ชมเบรกขนาดใหญ่ ตัวแม็กตัวนี้ผมว่ามันเข้ากับตัวซุ้มล้อกับตัวรูปทรงรถได้อย่างดีนะครับเป็นลายแบบสามมิตินะเป็นก้านแล้วก็ตัวนี้เป็นแบบ รมดำนิดๆแต่ก็ไม่ได้ดำมากนะครับ เรามาดูต่อกันที่คิ้วขอบประตูกระจกโครเมียมนี่นะครับเป็นโครเมียมหมดเลย ไฟ กระจกมองข้างตัวนี้มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับซ่อนอยู่ในกระจกมองข้างแล้วก็มีกล้องแบบสามมิติมาให้ด้วยนะครับมือจับประตู เป็นแบบ keyless นะครับก็คือมีตัวกดถ้าเราพกกุญแจเนี่ยเราสามารถกดตัวกดตัวนี้เปิดปิดล็อกอัตโนมัติได้นะครับ ตัวชายกันชนข้างล่างมีโครเมียมนะท่านผู้ชมเสริมความหรูหราโดดเด่นให้กับตัวของเขาเองนะตรงนี้ก็เป็นโครเมียมเหมือนกัน และอีกจุดหนึ่งครับที่เขาบอกว่าเขาเพิ่มขึ้นมา ที่เป็นตัวท็อปของทุกรุ่นเนี่ยนะครับก็คือตัวหลังคาสลูปมีหลังคาสลูปมาให้ด้วยนะครับ เรา ต่อมามาดูกันที่ ด้านท้ายกันครับรูปทรงคล้ายๆเดิมเลยครับท่านผู้ชมไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่มีเสาอากาศแบบครีบฉลามล้อแม็กด้านหลังก็ออกแบบมาอย่างลงตัวเส้นสายของเขาเนี่ยลาดชันลงมาจนถึง ไฟเบรกนี่ไฟเบรกของ Mazda ตัวนี้นะก็ยังเป็นไฟเบรกทรงเดิมอยู่แต่ผมเนี่ยชอบ ซี เอ็กซ์ แปด เพราะว่าเขามีการเล่นเส้นสายของโครเมียมตัวเนี้ยที่พาดจากไฟด้านซ้ายมาถึงด้านขวาเนี่ยแล้วก็ตัวลาดเอียงของกระจก ท้ายหรือว่าฝากระโปรงท้ายของเขาเนี่ย ถือว่าออกแบบมาได้ดีตั้งแต่รุ่นตอนรุ่นแรกเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีอะไรบ้างตัวนี้ก็ยังมีกล้องมองหลังมาให้เพราะว่าแน่นอนครับเป็นกล้องมองรอบคัน เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ทั้งหมด สี่จุดนะครับมีไฟตัดหมอกด้านหลังมาให้อันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะ ท่อตัวนี้เป็นท่อคู่ว่าท่อคู่จริงนะท่านผู้ชมสวยถือว่าโอเคทีเดียวครับแล้วเขายังบอกอีกว่าเขาเพิ่มตัวที่เป็น เปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีด้วยนะถ้าเราพกกุญแจมาเนี่ยเราใช้ เราใช้เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเตือนมา นี่นะท่านผู้ชมเรามีกุญแจ ตัว keyless นะเราก็เข้าไปแล้วก็เดินออกมา ตัวเนี้ยเขาบอกว่า เราแตะตรงเซ็นเซอร์เนี่ยมันง่ายมากเลยเราไม่ต้องควานหาถือว่าโอเคทีเดียวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ด้านในของ CX-8 ตัวนี้ก็ ยังคง การออกแบบเหมือนเดิมนะครับกับรุ่นก่อนหน้านะครับท่านผู้ชมสิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้ก็คือ เป็นเรื่องของ นี่จอ ที เอฟ ที นะครับขนาดใหญ่แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นอนาล็อกหมดเลยนะท่านผู้ชมอันนี้เขาเพิ่มจอ ที เอฟ ที ด้านหน้ามาตรวัดแสดงผลเนี่ยมาให้ด้วยถือว่าโอเคครับตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างตัวนี้ก็กดระบบนะครับท่านผู้ชมเราก็สามารถที่จะดูในเรื่องของ ข้อมูลอัตราเชื้อเพลิงการใช้รถอะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีเรื่องของน้ำมันเรื่องของอุณหภูมิ แสดงอย่างชัดเจนมี Heads Up Display ที่เป็นแบบ สีมาให้ด้วยมี Heads Up Display มาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมขนาดใหญ่จอ นะครับ จอตัวนี้ขนาด แปด นิ้วตัวนี้เขาอัปเกรดนะครับเป็นการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบ Wireless นะหรือแบบไร้สายแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Android Auto มาให้ด้วย ส่วนระบบปฏิบัติการที่เป็น Mazda Connect เนี่ยก็เพิ่มมาให้นะครับ มีในเรื่องของการติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับท่านผู้ชมรายละเอียดเดี๋ยวไปดูกันที่เว็บไซต์ตัวนี้เป็นแอร์แบบแยกซ้ายขวาอุณหภูมิซ้ายขวาแบบอิสระนะครับเป็นจอดิจิตอลแล้วก็เป็นปุ่มหมุนนี่ตัวนี้สามารถหมุนหมุนได้ก็เหมือนกับรุ่นก่อนหน้าเพิ่ม Wireless Charge มาให้ด้วยตัวนี้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับท่านผู้ชมโอ้อันนี้ใหญ่ใส่สบายนะครับ โอเค คันเกียร์ ก็ออกแบบมาโอเคครับดีกระชับมือไล่มาตรงนี้ตัว Control Command นะครับซึ่ง แน่นอนครับควบคุมแบบ ง่ายๆสไตล์ Mazda นะครับในรุ่นของ Mazda สอง ตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับตัวนี้เป็นกระจกแบบตัดแสงนะถือว่าโอเคทีเดียวครับแล้วก็ไฮไลท์ของเขาก็คือนี่ครับท่านผู้ชม สลูฟนี่เขามีมาให้นะ ก็ถือว่าโอเคครับดี มีมาให้เราไม่ใช้นะครับท่านผู้ชมเราก็สามารถ ปิดได้ตัวนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะเผื่อเราอยากได้แบบบรรยากาศเปิด open อากาศดีๆนะครับ ตัวแผง บังแดดตัวนี้ดีนะแข็งๆตัวนี้เป็นวัสดุแบบอย่างดีเลยมีไฟ แอล อี ดี มาให้ทั้งสองข้างนะครับท่านผู้ชม โอเคครับพวงมาลัย multifunction ตามสไตล์ Mazda นะครับอันนี้ก็ปุ่ม control เหมือนเดิมเรื่อง Infotainment อยู่ทางด้านซ้ายเรื่องระบบควบคุม ระบบ Cruise Control ต่างๆอยู่ทางด้านขวาเรามาพูดกันถึงเบาะกันบ้างดีกว่า เบาะตัวนี้นะครับท่านผู้ชมถือว่าโอเคนะเขาบอกว่าทาง Mazda นะครับทางพี่เอกเนี่ยบอกว่าจุดเด่นของเขาก็คือสามารถที่จะ Memory ตำแหน่งที่นั่งได้ถึงสองจุดนะสำหรับผู้ขับขี่แล้วเบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะแบบระบายอากาศด้วยระบายอากาศแบบแบบไหนนี่ท่านผู้ชม อากาศร้อนๆเขาบอกไม่ได้เป่าลมนะมันดูดลมสำหรับคนที่นั่ง ทั้งผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็ผู้ขับขี่อันนี้เพิ่มมาให้ถือว่าโอเคแล้วก็อีกอย่างครับ เบาะหนังนัปป้าเนี่ยจากสีแดงนะท่านผู้ชมเขาเปลี่ยนเป็นสีดำเอออันนี้ผมชอบเพราะว่ามันดูแบบรักษาง่ายดีแล้วก็สีดำมันก็คลาสสิกอยู่แล้วนะครับส่วน เบาะสำหรับคนนั่งเนี่ยปรับได้แปดทิศทางนะขึ้นลงแล้วก็ มีที่รองน่องขึ้นลงได้ด้วยแล้วตัวนี้ปรับได้หกทิศทางนะครับท่านผู้ชมเนี่ยสำหรับผู้นั่ง ผู้โดยสารที่นั่งตอนหน้าเดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านท้ายกันครับว่ามันเป็นที่นั่งแถวหลัง หกที่นั่งแบบอิสระมีดีที่แถวสองตามผมไปดูกันครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ผมมานั่งที่ตำแหน่งผู้โดยสารตอนกลางนะเขาบอกว่ารุ่นนี้มีดีก็คือปรับ อิสระนี่แต่ว่าไม่ใช่ไฟฟ้านะ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีม่านบังแดด มาให้ด้วยนะครับเนี่ยที่ผมชอบ รถยนต์ เอส ยู วี หรือว่า crossover สไตล์ครอบครัวของ Mazda ก็เพราะว่ามันสามารถที่จะเป็นรถที่เราใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช้สำหรับ วันที่เราทำงานสำหรับผู้บริหารแบบเราๆอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะครับตรงนี้ เป็นเรื่องของระบบแอร์ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะอันนี้ก็ถือว่า ดีตัวนี้นะครับเนี่ยปรับอุณหภูมิขึ้นลงได้นะครับปรับทิศทางของลมได้ปรับความแรงของลมได้นะครับเปิดปิดได้ด้วยมีที่วางแก้วมาให้ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองนั่งเนี่ยนะตัวนี้นี่ เนี่ย เออ อันนี้ปรับได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย โอ้สบายสบายจริงๆครับ เนี่ยนะครับนั่งแยกคือไม่ต้องมาติดกับคนนั่งข้างๆอยากจะนอนอยากจะขยับหน้าขยับหลังก็แล้วแต่เขาเลยเรานั่งตรงนี้ก็เป็นอิสระดีครับนั่งแบบโซฟานะที่ผมชอบเนี่ยก็คือที่นั่งมันคล้ายๆกับรถยนต์ เอ็ม พี วี ขนาดใหญ่อย่างเช่นพวก Estima Alphard รถตู้แบบ Venturi นะครับตัวนี้อันเนี้ย นั่งเหมือนกันเลยแต่เป็นรถยนต์แบบสไตล์ เอส ยู วี Legroom เหลือ Headroom เนี่ยเหลือผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะ เฮ้ยนั่งสบายช่วงล่างเขาก็ถือว่าโอเค ground clearance เขาเนี่ย ไม่ได้สูงมากครับสำหรับออย่างเราที่เราอยากจะเป็นรถนั่งแต่ไม่อยากก้าวสูงสูงหรือโหนขึ้นเนี่ยตัวเนี้ย ถือว่าโอเคแล้วก็ไม่ได้เตี้ยจนเกินไปน้ำทงน้ำท่วมเนี่ยสูงกว่ารถ เอ็ม พี วี รถตู้พวก Vellfire Alphard อยู่แล้วเดี๋ยวลองไปนั่งกันที่ด้านหลังกันบ้างนะครับนี่เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นเก้าอี้อิสระนะต่างจากตัวท็อปเขาจะเป็นตรงนี้เขาจะเป็นที่วางแขนแล้วเขาจะล็อกแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าแต่ตัวนี้ไม่ใช่แต่ผมว่าตัวนี้แค่นี้รุ่นนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับคนที่ต้องการรถนั่ง เบาะกัปตันซีทนะนี่เดี๋ยวผมจะเดินเนี่ยเขาเว้นช่องไว้สำหรับเดินเรามีลูกเล็กเด็กแดงนะครับท่านผู้ชม เราก็ พา เราก็ไม่ต้องจอดรถ นะครับ สามารถ ให้เขาเนี่ยเดินไปที่ด้านหลังได้นี่เดี๋ยวผมปรับนะนี่อ่ะท่านผู้ชม จะได้เห็นกันนะครับ นี่แบบเรียวๆนี่ นี่ นี่นะครับท่านผู้ชม เออนั่งได้แต่มันก็อึดอัดนะครับสำหรับตัวเนี้ย ประมาณหนึ่งขวบถึง หกขวบเนี่ยก็ผมว่านั่งสบายนะแล้วเขาก็ยังมีพวก สาย เสียบ ยู เอส บี นะครับ Type A สองจุดห้า เอ มาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ มีที่วางแก้วน้ำมาให้ตรงนี้มีที่ชาร์จทั้งสองอันนะสำหรับแบบว่าเด็กๆเขาจะเล่นเกมชาร์จไฟชาร์จอะไรเนี่ยนะครับ ถือว่า ผมถ้าความคิดของผมนะ โอเคทีเดียวครับ นั่งได้แต่ถ้าสำหรับอย่างผมเนี่ยถ้าปรับเบาะเลื่อนไปไกลๆเนี่ยเดี๋ยวผมปรับให้ดู อ่ะนี่นะสำหรับแล้วคนนั่งหน้าก็ไม่อึดอัดนะเอาแบบที่นั่งจริงๆเลย เฮ้ย พอไปได้ เนี่ยเข่าเนี่ยผมนั่งนะนั่งตามสรีระเลยเข่ามันก็เหลือนะแต่มันจะเมื่อยหน่อย สักสิบยี่สิบโลก็พอทนได้นะแบบว่าบิดเบียดกันไปเนี่ยเราไม่ได้ไปไกล ถือว่านั่งได้จริงสำหรับ ตัว Mazda CX-8 ตัวนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปจบกันที่ด้านหน้าดีกว่าครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมได้พาชมทั้งภายนอกและภายในนะครับมีความเปลี่ยนแปลงของ Mazda CX-8 เนี่ย ในเรื่องของระบบอำนวยความสะดวกในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่เสริมขึ้นมาเนี่ยถือว่า เพิ่มเติมมาให้เยอะพอสมควรนะครับเพียงแต่ว่าด้านหน้าดีไซน์ต่างๆเนี่ยภาพรวมเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมองแล้วก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากรุ่นก่อนหน้าซะทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่กระจังเนี่ยความคิดเห็นของผมเนี่ยผมว่าผมชอบเพราะมันดูโหดมันดูดุดันมากขึ้นนะครับส่วนราคาค่าตัวของเจ้า Mazda CX-8 รุ่น สองจุดห้า จี เครื่องยนต์เบนซินนะครับ Skyactiv ตัวเนี้ย ก็คือรุ่น เอส พี Exclusive นะครับท่านผู้ชมก็คือตัวท็อปสุดแหละของเครื่องยนต์เบนซินอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งมีราคาเพิ่มจากรุ่นเดิมเนี่ยอยู่ หกหมื่น บาท ถ้าถามผมนะ หกหมื่น บาทที่เพิ่มเติมขึ้นมามีหลังคาซันรูฟมีระบบที่เป็นตัว Adaptive Cruise Control ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ของรถยนต์ Mazda ที่ชะลอจนถึงจุดหยุดนิ่งเนี่ย Stop and Go เนี่ยตัวเนี้ย แค่ตัวเนี้ยก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับท่านผู้ชม รวมทั้ง ระบบความปลอดภัย i-Active Sense ของ Mazda เนี่ย เขาก็มีมาให้จัดเต็มเหมือนกับรุ่นท็อป ของตัวเจ้าเครื่องยนต์ดีเซลที่อยู่บนเวทีที่ผมเห็นอยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ถือว่า คุ้มค่าน่าลงทุนทาง What Car Thailand เลยพาท่านผู้ชมนะครับมาชมกันแบบ เรียวๆสดๆณงานเปิดตัว Mazda CX-8 ใหม่ในวันนี้นะครับและในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้มาพัฒนาปรับปรุงในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ